สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะเอาบอนสีชายชลมาให้ชมนะคะ เพราะรู้สึกว่าเวลาที่ลงคำว่าชายชลเนี่ยคนชอบกันมากๆเลยค่ะ ลองมาดูนะคะชายชลยังไงเขาก็สวย เลี้ยงนอกตู้เลี้ยงในตู้สวยหมดนะคะ นี่ค่ะชายชล สวยๆลองเข้ามาดูกันนะคะ ใครที่ยังเลี้ยงอยู่บ้างเขาเป็นบอนสีที่ทนมากๆนะคะ ทนแล้วก็สวยตลอดเลี้ยงยังไงเขาก็โตค่ะ นี่เลยดูใบนี้นะคะ ชายชลชนชาย สวยค่ะ สวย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  ดูใบแต่ละใบนะคะเนี่ย ชายชลดูต้นนี้สิคะเนี่ย แดงจนแทบไม่มีเขียวเลยค่ะ แทบไม่เขียวเลยใบนี้ก็แดง เห็นไหมคะ แทบจะไม่เป็นชายชลแล้ว ดูใบสวยๆค่ะ เลี้ยงไว้เยอะๆจะสวยนะคะถ้าเลี้ยงเป็นนิดๆหน่อยๆจะไม่ค่อยสวย ดูใบนี้นะคะของชายชล สุจะให้ดู นี่ค่ะ เนี่ยดู เขา เอ่อ แฝดค่ะใบแฝดบอนสีก็แปลกดีเนาะดูสิ ใบก็แฝดได้ด้วย ไม่ใช่แต่ไข่จะแฝดนะคะใบบอนสีก็แฝดได้ด้วยค่ะเนี่ย จุ๊บเนี่ยค่ะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก สวยดีนะคะ บอนสีใบแฝดค่ะของแปลก ของแปลก บ้านใครเลี้ยงบ้างคะบ้านป้าสุก็ ยังไม่ไม่ได้รวมกระถางเยอะๆเนาะถ้าเวลารวมเยอะๆถ้าเราแบบว่าไม่ไม่แยกกระถางแบบนี้ค่ะอันนี้จะเป็นกระถางละต้นใช่ไหมคะ อย่างละต้นละต้นแต่ถ้าเราเอาทุกต้นมารวมกันอยู่ในกระถางเดียว สวยมากค่ะ นี่นี่จะให้ดูเอ่อดินนะคะดูสิเนี่ย ขณะที่ว่าเขาดินนานแล้วเนี่ยค่ะเขาก็ยังนิ่มขนาดนี้ดินไม่แข็งนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกบอนสี อย่าปล่อยให้ดินแข็ง นะคะอย่าให้ดินแน่นค่ะใบก้ามปูล้วนๆหรือ ใบก้ามปูสามส่วนดินหนึ่งส่วนนะคะ เขาก็จะอยู่ได้ชั่วนาตาปีค่ะ ยุบไปเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่เวลาขึ้นมาใหม่ก็สวยค่ะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนดินเขาอยู่บ่อยๆหรือไปทำอะไรกับเขามาก แค่เราเริ่มต้นที่ดี เราใช้ เอ่อ ดินดีๆไว้อย่างเงี้ยแล้วพอถึงเขาจะยุบยังไงเขาจะขึ้นยังไงเขาก็ยังจะสวยให้เราได้เชยชมอีก แต่ถ้าเราดินไม่ดีไม่นานไม่นานนะคะดินแน่นแล้วหัวก็ไม่งอกบางทีก็หายยุบไปเลย แล้วเราก็จะหาไม่เจอใช่ไหมคะว่าเขาไปอยู่ไหนก็จะนึกว่าเขาตาย นี่เลยค่ะฮับฮับเลยบอนสี ชายชลค่ะ คงต้องรวมกระถางแล้วจะสวยนะป้าสุว่า แต่ตอนนี้ยังไม่ได้รวมค่ะ บ้านใครมีชายชลเอามาดูกันมั่งนะคะ สวัสดีค่ะ ก่อนไปฝากกดติดตามป้าสุด้วยนะคะ กดตรงคำว่าติดตามนะคะ อย่ากดว่าถูกใจ เพราะถูกใจเนี่ย ยังจะไม่ใช่การติดตามป้าสุหรอกค่ะ ต้องกดคำว่า หาคำว่าติดตามที่อยู่ใกล้ๆรูปรูปป้าสุนะคะ รูปด้านล่างอ่ะ หรืออยู่ติดติดกับตัวป้าสุเลยนะคะคำว่าติดตามจะอยู่ใกล้ๆ ลองดูรูปสาวๆสวยๆคนนั้นนะคะ แล้วกดคำว่าติดตามนะคะถึงจะเป็นการติดตามป้าสุจริงๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าที่ติดตาม สวัสดีค่ะ